นี่
ได้ครับ
ดี
อืมพอดีโอ้ตัวใหญ่ครับ
ตัวนาง ไงเด้
รุ่นใหญ่
แม่น
เดี๋ยวเป็นไงครับ เด้
เต็มคัก
อืมงามแต่เนี่ย ตัวนางนะ นี่ครับ เต็มถาดเอาเลย
ดีเนาะลมผ่านเรื่อยๆแม่นไว้ลูก
อันนี้ตัวตัวมันแก่เลย มันแก่สิมึงมันมัน
<laughs> ลูกโดดตัวนั้น เฮ้ยจิ้มเบิ่งเบิ่ง
ครับสวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับยนะยามคืนครับ
สวัสดีครับ <laughs> เอาต่อได้เหมือนครับ
หายแก็บอยู่พอ
กำลังให้แกบ
ต่อยัง
ต่อต่อขุม เจ้าห้องต่อขุมต่อหู้
ยนะสิพาไปเอาต่อขุมครับ เตรียมอุปกรณ์อยู่บ่
แมนกำลังแต่งไปได้นี่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ ต่อหม้องนี้อยู่โพนครับ อู้เสียงมันน่ะ
ได้ยินเสียงบ่
ยังยินอยู่บ่
เออได้ยินสักก่อน
ถ้าถ้าจะมิดเสียงบ่
แมน
ยังยินอยู่ครับ ยังวือวือเลยพ่อ
แต่ก่อน
หาหูเปลวครับ นี่ดิ ควนบ่ ลอยออกแล้วครับตัวหนึง
อาไป
แต่มันบินหนีแหละ
ได้ยินเสียงบ่ได้นี่
เพื่อความมั่นใจ
มีสองหางนะวะ
ได้ออกมาแล้วครับ นี่
โอ้ดีที่ขา
ตัวตองอยู่
สาม
ได้คานเพราะ
สามฐาน เบิดละ
นี่แมวมันผมเลยนี่แล้ว
ไม่ยามันแล้วแม่มันไปขานมันก็ยายักมา มันเมาอยู่เดียว
มันเมา ไปครับ ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเมาอยู่ นี่ยาแม่มันอ่ะ
สามฐาน
สามฐาน
ตัวฐานใหญ่เลย
มันหัน มันเคลื่อนเด้
มาเปล่าเนาะครับ
ไป
มาครับ ซุ่มซุ่มอัดมา
แมนซุ่มอัดเป็นตัวนางเมด
นี่ครับ แกเบิ่งจักอันเนาะ ทดสอบจักอัน
บ่จ้วงผลมาบ่
โจมก็ได้
เน่เด้
อันนี้คือที่เห็นมันมันกำลังอันวิ่นควันเยินบ่พอเดี๋ยวมื้อเช้ามันก็ออกบ่
ออก
บ่เป็นหยังมันบ่
บ่เป็นหยังบ่ตาย
ตัวใหญ่นะ
นี่ดิ
โอ้ยพุ่นน่ะ จักนางบ่นางแหละพุ่นน่ะ
ตัวนาง
จนดำเลย
ออกมาก็บ่เป็นหยังซุ่มนี่
นี่ดินี่ดินางมันครับ
นี่ดิ
พอดีโอ้ตัวใหญ่ครับ
ใหญ่เด้
รุ่นใหญ่
แม่น
ตัวขุมใหญ่ได้ได้ได้สามครับ
สามฐาน
ฐานหนึ่งฐาน
ฐานน้อยฐานปลายมัน สองฐานใหญ่
ไปสิเมื่อจังถามเมื่อเบิ่งหนึ่งมื้อเช้าครับ
ไป
สิให้ยายพ้นหนึ่งมื้อเช้าครับ
หนึ่งแก้เบิ้งบาทนั่น
แก้เบิ่งเราจังแก้แล้วก็อัน ตัวตัวตัวอันใส่อันถาดพวกเขาไหมงามครับ ไป เดี๋ยวจังพอกันมื้อเช้าครับ
เมื่อสัตว์ให้น้ำรถ
<laughs> บอกเพิ่นเนี่ยเมื่อพอกันมื้อเช้าเด้อ
เมื่อพร้อมกันมือเช้าแล้วครับเด้อ ตาแก้ลูกต่อเบิ่งกันอื่นเช้า
ยังน่ากะยวนเที่ยงวีแล้วครับแต่ว่านี่ก็สิเมื่อหนึ่งสู่เบิ่งครับมื้อเช้าครับผลงาน แต่ว่าก็ตื่นเต้นได้บางอย่างนี่มันฟิวออกแล้วมันมีตัวหนึ่งบินออกมาตื่นเต้นอยู่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า เฮ็ดบังข้าวหลามมื้อนี้ ไปขายตลาดเทิงข้าวขาวข้าวกำพร้อม ข้าวก่ำ มัดนี้ข้าวขาวบ่ข้าว ข้าวดำหมดเนาะ โอ้พี่น้องเบิ่งกัน ข้าวขาวก็มี ก่อนสิไปก็นึ่งต่อซะก่อน ได้ต่อมา
ข้างหม้อไว้แล้ว ใส่มันดูยกโซ่เพิ่นดู มาพี่มายกโซ่เพิ่นดู
งามเนาะ
เอาออกเบิดแล้วล่ะแม่มันน่ะ
อืม
อืมอันนี้มันบอกมาอีกแล้วแม่
ตัวใหญ่เนาะต่ออันนี้ไหม
ต่อคุม
อืมต่อคุมตัวใหญ่
ดีออกเลย <laughs> มันแกะออกมาให้ดิ เดี๋ยวนะครับ เด้
เต็มคัก
อันนี้หนึ่งจะขาดนี่
หนึ่งเบิดหล่นแล้ว
บ่หมายถึงการใส่นี่จะขาด
ไทยฐานซึ่งฐานเดียวมันมันบ่รอดบ่เอาอัน
เอาจักสองเนาะ
เอาเอาตองแน่ใส่แน่เอาตองห้องซึ่งซะก่อน
จะเอานี่ก่อนนะ พออยู่
พออยู่ มันมาแกะกับมาแกะใส่ใบตอง
อืมแกะใส่ใบตองนะครับ
อืม ลูกมันตัวใหญ่ดีเนาะ
อืม
มันเต็มแล้ว
มันดีคือหยังไงดิ เอานี่ใส่กันน้ำกระตาล
เอาเนี่ยเสียดายมัน
ต้องดูดออกน้ำกระตาลนะครับ
นี่น้ำผสม แกงใส่ลูกตอพอดีเลยนี่
สุกเลย มาเบิ่งครับ
สุกแล้ว เป็นตัวนางหมดแล้วเนาะ
เดี๋ยว สองถาด
มัน มันหั่งใหญ่เนาะมันน่ะ ได้หลายถาด
สามปกติสิได้ สี่ห้าถาดนะครับ เดี๋ยวแกะซะก่อนนะแม่จั่งไปขาย ข้าวหลามเอาไว้ให้ละ อืมต้องถามันเย็นก่อนนี่นี่ สันแกะบ่ได้
เอาตัวนี้มันออกก่อน
แต่แซ่บเลย
มันมันเด้ แกงใส่หน่อไม้ส้มแล้วบัดสิปรุงเอาผักอีตู่ใส่ หอมหอม
เดี๋ยวสิแกงสู่พี่น้องกิน
ตัวนางมัน แกนหัวมันออกบ่
อืม
ยังหูอันนี้มัน
แนวหุ้มมัน ซุมที่มีแนวหุ้มน่ะเป็นตัวนางแล้วเดะ
มันเซากินเหยื่อเนาะ
อืม
ก็เอาเกียร์อัดไว้
อืมงามแต่ว่าเนี่ย ตัวนางนะ ขอจักถาดได้นี่แม่สิเอาถาดนี้เด้อ
หือ
สิเอาถาดนี้เด้อไปแกงสู่พี่น้องเบิ่ง อีแม่มาแต่ตลาดจั่งแกงอัน อีกสองถาดสามถาดนะ แกงสู่แพนด้ากินนำ แกงสู่แพนด้าสู่อีน่ากินนำ กับสู่เรากินนำ อืม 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 ขาวดีครับเนาะ อืม อืมถาดเดียวกับเนี่ยถาดเดียวกับแกงในหม้อใหญ่เลยเด้นี่ นี่นี่งามแท้
งามบ่
ลองดู อืม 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 มึงถาดนี่บ่นี่อื้ออันนี้หน่อยนึงได้บักหลายนึง
มันยัดเต็มเด้ ก็มันสิได้หลาย
อืมเต็มถาดเอาเลย ครับ แกะลูกต่อแล้วๆก็เฮียพลสิไปขายบั้งข้าวหลามครับ นี่ตอนแรกคุ้มไปคุ้มไปขายบั้งข้าวหลามตั้งแต่อันบ่ทันได้นึ่งพู้นเดะนี่ ก็เลยว่าอยู่ถ่ายคลิปซะก่อนก็เลยว่า อยู่อั่นแกะลูกต่อให้ซะก่อน ไปบอกเพิ่นไปขายบั้งข้าวหลามแหน่ <laughs>
ไปขายบั้งข้าวหลามก่อนเด้อบาดนี้ ให้เด็กน้อยแกงสู่กิน
เดี๋ยวผมสิทำหน้าที่แกงสู่พี่น้องกินเองครับ ไปแกงอยู่นาพู้นเนาะ ก็ไปแกงไปเบิ่งข้าวอยู่นาพร้อมสิไปแกงนาเราพู้นล่ะ พอดีได้อั่น เตาปิกนิกมาไปแกงอยู่นาเลย อ่ะแกะจะข้าวครับ <laughs> อันนี้หน่อยยังเนี่ยเต็มถาด
เอ๊ะมันกันนะมันกันนะ
โซ่อะโซ่อะ
สิได้ โลอยู่เด่นเนาะ
<laughs> เนี่ยเกือบพ่อไปแล้วนี่เห็นไหม
สาม สามถาด สามฐานเนาะ
สามถาดแน่นอน
บ่มีอันนี้มีแต่ลูกตุบนางมัน
ได้แล้วครับ เมนูแกงลูกต่อเฮามื้อนี้มากับบรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับ ออกมาหน้าครับเปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับถ้ามักก็เดี๋ยวสิมี คลิปต่อไปอีกเรื่อยๆครับบรรยากาศที่ทุ่งนาลองเปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ อยู่เฮือนจักเสียงสังกะสีเสียงหยังเสียงยาครับก็เลยลองลองเปลี่ยนมาให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ ลองเบิ่งเด้อครับ เมนูหน่อไม้ส้มครับ จากซ้ำนี่แล้วเนาะ เครื่องปรุงกับบ่หลายครับผงชูรสน้ำปลาปลาแดกสามอย่างครับ หม้อฟดแล้วบ่ มาใส่ลูกตัวเขาเลยครับ นี่ครับ ตัวสวอนนี่พอดีได้เตาแก๊สออกมาข้างนอกพอดีครับ คลิปนี้คลิปแรกครับถ้าส่งคือก็บอกกันให้เด้อครับ อยากให้มาถ่ายอีกก็ คอมเมนต์บอกได้ครับ เฮ็ดแนวกินอยู่ทุ่งนาเนาะ ถ้าหม้อฟดจะข้าวครับ เบิ่งท่านั่งครับ <laughs> นั่งกว้างบ่ได้ครับ สาดสิพาไหลลงกันแท้ครับ อันนี้แบ่งไว้อีกครับหลายโพดจังหันหมอกหลาย เขาอยากให้มาถ่ายอยู่หม่องให้หน้าอีกก็ คอมเมนต์บอกได้เด้อครับ ถ้าพี่น้องมัก เดี๋ยวหม่องนี้อาจสิกลายเป็นหม่องถ่ายคลิปตลอดก็ได้ครับ คิดไว้แล้วครับคิดไว้แล้วถ้าเซอร์ไพรส์พี่น้องครับ ว่าแต่พี่น้องสนับสนุนบ่หนีปากันครับ ผมได้เฮ็ดหม่องนี้เป็นหม่องถ่ายคลิปอีหลีเลยครับ เงียบดีเนาะครับ เอ ใส่ผักอีตูหอมๆ มา ไหนล่ะครับ สะดวกอีหลีล่ะ เป็นสดน้ำครับ ได้แล้วครับเมนู แกงลูกต่อใส่หน่อไม้ส้มครับ ไป เอากล้องเขามานั่งกินน้ำกันเด้อครับ มามาตากล้องกับมาบัดนี้มานั่งกินเขาครับ เอ๊ะครับ มา ลูกต่อเน้นๆครับ พี่น้องเคยกินบ่น้อครับ แกงลูกต่อใส่หน่อไม้ส้มครับ เพิ่นตัดหญ้าเมื่อยบ่น้อ หน้ากลางๆ <laughs> มาเด้อกินลูกต่อครับ <laughs> ห้องก็ซื้อนี่ล่ะ <laughs> ดีได้แล้วครับ มามามา ไป เตรียมเบิ่งท่ากินข้าวเลยครับ มานั่งก็นั่งพ่อก็นั่งว่าล่ะมา
ครับ สวัสดีครับ บักกบกอบตากล้องช่องMADAMKOBครับ
มาแล้วครับ มากินเด้อ
กินข้าวนำกันครับ
อืม
แซ่บครับ
อันนี้จงเมื่อครับ อันนี้ก็ยังบ่ทันเบิดครับ จงมาเฮ็ดอีก จงเมื่อเพิ่นมีเฮือนครับ อืม เคยกินบ่เมนูนี้
เคยกินอยู่ครับ ยายเคยเฮ็ดให้กินอยู่
บ่
ครับ
แกงลูกตอน
อืม แต่ก็โดนแล้ว
อืม ก่อนนะใส่ลูกโดดก่อนนะ นะเน้นลูกต่อก่อน นี่ครับ นี่
อืม คำน้อย อืม
ตอนเขาชิมก็บ่เค็มครับ มาตอนนี้คือเค็ม
แซ่บอยู่
มันเย็นแล้วมันเค็มบ่ครับ
อืม ถูกลูกโดดอ้ายแล้ว
มื้อหน้ามาแกงเห็ดอยู่นี่อีกก่อนนะครับ มักบ่มัก ผมก็สิมาคือเก่าครับ <laughs> ได้มองแล้วครับ งามแม่เสียงเขียดเสียงหยังฮ้อง จั่งชวนยายพลออกมาครับมื้อหน้า ออกมาทดสอบเบิ่งซื่อเด้มื้อ
บรรยากาศก็ดีเนาะลมผ่านเรื่อยๆแม่นไว้
อันนี้ตัวต่อมันแก่เลยนะ มันแก่แล้วสิมึงมันมัน
ลูก <laughs> ลูกโดดตัวนั้น เฮ้ยชิมเบิ่งเบิ่ง ตัวตัวครับ เห็นไหมครับ อืม
อืมอีกแล้วล่ะ ครับครับ แต่ว่าเค็มหน่อยนึงครับ
<laughs> แซ่บอยู่
ครับอยู่แต่ว่าเค็ม จักไผเฮ็ดเนาะ ครับจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ ตื่นเต้นเด้อครับ ไปเอาลูกต่อครับ อืม เทื่อแรกนะย้านเด้อ
อืม
ใจน่าแบบนิ่งอะครับ แต่ผมตื่นเต้นสั่นอยู่ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับ
อืม
แล้วก็มานึ่งลูกต่อมื้อเช้าแล้วก็จั่งมาเป็นหนึ่งตอนเที่ยงเฮ็ดอยู่หั้นครับ แต่ว่าตอนกินน่ะบ่พอกันนั่งครับ <laughs> เลยได้ใหญ่พี่ ครับจังพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับสิออกมานี่ล่ะ ได้หม้องถ่ายแล้วครับ อยู่เรือนเสียงสังกะสีดังโพดครับ เสียงหลายๆอย่างรอบข้างครับ มานี่บรรยากาศดีกว่าเนาะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ยังพันได้อิ่มดอกครับสิกินอีกอยู่
แม่นครับ